สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็น ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมอาราธนาศีลห้าและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส จากนั้นเป็นพิธีจุดชวานบุญบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยคณะประธานบุญพิธี 9 คณะ ได้ร่วมกันจุดชวานบุญในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญที่ทางวัดพระธรรมกายเทนเนสซี จะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านให้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสร้างวัด ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรทองยศ กัลยาณมิตรวาสนาคำวงศา กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรสกอต วิทเกอร์ กัลยาณมิตรจอมศรีหลวงประเสริฐ พิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสร้างทุกสิ่ง ประธานนำกล่าวได้แก่ พระชัยสรธีรนันโท กัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมา กัลยาณมิตรจอแดน กัลยาณมิตรมาริสา กัลยาณมิตรเอมิลี่ไซสงคราม กัลยาณมิตรมาลินดาดาวนี่ กัลยาณมิตรแอด และกัลยาณมิตรแสงจันทร์จารุสภา ในการนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่าค่ะ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญบูชาข้าวพระ ประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรภารวีสนองชาติ กัลยาณมิตรภูบดี กัลยาณมิตรชัชธิดาสุกิจจวนิช พร้อมกันนี้ทุกท่าน พร้อมกันนี้ผู้แทนประธานแต่ละคณะก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ